โรเจอร์เอ็กสไนแตกอยู่สไนฝั่งเขาฝั่งเราก็แตกด้วย โรเจอร์อยู่ไหนเนี่ย แบบิกไล่เฟสมิลโรเจอร์ทุบพีคิงแตก วันทัดได้ตอมได้จูอยู่ ไอ้แดงแตก วอลเลต โอ้โหตุบตับตุบตับเดี๋ยวนะ นี่โรเจอร์เอ็กใช่ไหมโรเจอร์เอ็กทุบวอลเลตอยู่วอลเลตอยู่นี่โรเจอร์เอ็กอยู่นี่ โรเจอร์เอ็กอยู่นี่นะวอลเลตอยู่นี่ครับ ทุบวอลเลตแล้วโอ้โห ทุบทีเดียว ทุบทีเดียวครับ เห็นไหม วอลเลตเก็บวันทัดไปได้วันทัดอยู่นี่เลือดเต็มเต็มเลยครับวอลเลตยิงอะไรใส่วันทัดไม่รู้นี่ไงเห็นละ speed 0.5 ไปเลย 0.75 แล้วกัน นาทีที่นี้บอลทัดอยู่นี่ วอลเลตอยู่ตรงนี้ วอลเลตเห็นวันทัดแล้วอยู่ในระยะ โรเจอร์จะมาตบวอลเลตวอลเลตจะไปเก็บวันทัด วันทัดเลือดเต็มนะ วอลเลตยิงใส่วันทัด แตก แตกโรเจอร์ตบพีคิง ตบพีคิงวอลเลตกับพีคิงอยู่ติดกัน ตบพีคิงเสร็จปุ๊บ แต่ก็มีวอลเลตอีกตัวหนึ่ง ส่วนสไนเราเอาแอด ไอแดงเอาแอดอยู่ พีคิงฟื้น โรเจอร์เซนีสตอมแล้ว โรเจอร์วิ่งมาแล้วครับตบแล้วครับตบพีคิงนอนแต่วอลเลตอยู่นี่โรเจอร์ไปตบวอลเลตต่อเซนีสตอมไป เซนีสตอมไปมีแบบิกไปมิลเลอร์อิเมจอยู่ ยังคงยืนหยัดแล้วก็สอยแบบิกล่วงแทนครับ ส่วนโรเจอร์รอพีคิงฟื้นและก็สอยพีคิงอย่างต่อเนื่อง ว่าง่ายคือเก็บแค่ได้พีคิง แล้วก็ไปเอาวอลเลตต่อ วอลเลตยังคงสู้กับโรเจอร์ เหลือ2 ต่อ 3แล้วตอนนี้เป็น step เป็นจังหวะที่ 2-2 แล้วก็ชุบทนายขึ้นมาอีกรอบครับโรเจอร์โอเคนะจริงๆตอนนี้ พอเก็บวอลเลตเสร็จ เห็นพระเฟสมิลไปยืนใกล้ๆกับพีคิงครับ ส่วนโรเจอร์ก็เลยไปตาม แล้วพีคิงฟื้นขึ้นมาโรเจอร์ก็สอยพีคิงต่อ แล้วก็เก็บพีคิงไปได้แล้ววอลแลสก็ฟื้นพีคิงอยู่ตรงนี้ วอลแลสอยู่ตรงนี้ ห่างกันประมาณนึงอะ แล้วก็ไปเก็บวอลแลสต่อครับแต่วอลแลสเหมือนจะถึกกว่าพีคิงนะ โรเจอร์ต้องทุบนานหน่อยอะทุบใช้เวลาอยู่เหมือนกัน ส่วน ตอนนี้พาก็รอชุบ อ่ะพีคิงมาอีกแล้ว โรเจอร์ก็มารอแล้วฮะโรเจอร์ก็ซัด พีคิงทีนี้ ตายเหลือ2เหมือนเดิม เหลือ2เหมือนเดิม วอลแลสกลับมาแล้ววอลแลสกลับมาแล้วมันจะชุบแค่วอลแลสกับพีคิงอ่ะฝั่ง LikMyMANA โรเจอร์ก็ไปใส่วอลแลส เปิบเปิบเปิบ3ที4ทีโดยประมาณนะฮะวอลแลสขึ้นมาอีกแล้ว วอลแลสขึ้นมาอีกแล้ววอลแลสใส่ วอลแลสยิงใส่ใครวอลแลสยิงใส่อ้ายแดง แล้วก็เปลี่ยนไปยิงใส่ แบบิกแทนเพราะอยู่ใกล้กว่า โจเจอร์ก็ตีสับสับวอลแลสวอลแลสก็ไปสับใส่แบบิกแบบิกตายไป แล้วตอนนี้วอลแลสตายแล้วเจอโรเจอร์ทุบทีนี้พีคิงมาอีกรอบ พีคิงมาอีกรอบ เล่นอยู่อย่างเงี้ย LikMyMANA ใช่ไหมเหมือนจะเล่นอยู่แค่เนี้ย ชุบ ชุบพีคิงชุบวอลแลสชุบพีคิงชุบวอลแลสเล่นแบบเดิมเลย LikMyMANA ชุบวอลแลสชุบพีคิงชุบวอลแลสชุบพีคิงแค่นี้เอง วอลแลสเดออ๋อนี่วอลแลส วอลแลสยังไม่ตีสังเกตดูรอบยังไม่ตีใจเย็นนะ ทำไมถึงยังไม่ตีน่าจะต้องการเดินหนีโรเจอร์ด้วยหนึ่งแล้วก็น่าจะต้องการแยกกับพีคิงให้ไกลขึ้น นะครับ แล้วก็เห็นพีคิงฟื้นตอนนี้พีคิงฟื้นกับวอลแลสฟื้นแล้ว จนมา loop ครบแต่ก็พีคิงก็แป๊บเดียวครับโรเจอร์ทุบแป๊บเดียวแตกเหมือนเดิม แล้วก็พีคิงนอน เหมือนเดิมเหมือนเดิมเป๊ะๆพาสมุด reset cooldown ตัวหนึ่งฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะชุบ เบิ้ลใช่ปะ มันน่าจะเกิดเหตุการณ์นั้นอะ วอลแลสเกิดมาปุ๊บโรเจอร์ก็ทุบแตกหมดเหมือนเดิมวน loop อยู่อย่างเงี้ยอยู่แค่นี้เลย แล้วพีคิงอยู่นี่วอลแลสอยู่นี่ห่างกันประมาณครึ่งข้อประมาณ3 4 9 5 9ประมาณนี้ รอแล้วไม่รู้จะชุบใครครับฝั่งโรเจอร์ก็รออยู่ว่าเขาจะชุบใครจะชุบพีคิงหรือจะชุบวอลแลสรออยู่เลย สุดรอโรเจอร์รอโรเจอร์ไม่ทุบสังเกตดูโรเจอร์โอเคนะ เล่นดีมากไม่ใช้ skill ไปกับพระเลยนะครับโรเจอร์นะโรเจอร์เห็นพีคิงครับไปสับพีคิงต่อครับล่วงเป็นผักเหมือนเดิมไม่ต้องห่วง ล่วงอยู่แค่เนี้ย แล้วมันยังไงต่อ โอ้แล้วไปโถมเอาพระว่ะ โถมเอาพระเอาได้ แต่ก็อย่างว่า เขาพระสองวอลเลตมีเฟสมิลยืนค้ำอยู่หน้าวอลเลตให้นะอยู่หลังวอลเลตโรเจอร์ไล่วอลเลตเดินหนีดึงเชงให้รอเวลาพระชุบอีกรอบนึง วอลเลตตายเหลือเฟสมิลเฟสมิลว่าไงจริงๆน่าจะชนะเนาะเกมนี้ ไปชุบพระอีกตัวหนึ่ง วอลเลตตายอีกกลับไป loop เดิม กลับไป loop เดิม 2-2 พระ2 loop นี้นานมากเลยว่ะ พีคิงเกิดพีคิงเกิด พีคิงเกิดเจอโรเจอร์ทุบแตก ตอนนี้พีคิงอยู่นี่วอลเลตอยู่นี่วอลเลตศพอยู่นี่ พีคิงอยู่แถวนี้มั้งใช่ไหม โรเจอร์เอ็ก โรเจอร์เอ็กอยู่นี่ วอลเลตฟื้นละ โอ้โหมันอยู่แค่นี้จริงๆว่ะแล้วมันยังไงเนี่ย จน40วิแล้วนะ มันก็อย่างนี้อยู่ มันก็เล่นเหมือนชิงชิงชิงบอลอยู่ เอาโอเค โรเจอร์เอ็กไปทุบวอลเลตตายเหลือพีคิงไอพีคิงอยู่ไหน ไล่หาพีคิงอยู่ พีคิง พีคิง โหผมว่าวะ เต็มที่แล้วครับ ผมว่าเต็มที่แล้วโรเจอร์เล่นเต็มที่มากผมว่าจุดพลิกเลยนะจุดพลิกเลยนะเกมนี้นะ พาสมุดมันน่าจะชุบเบิ้ลได้รอบหนึ่ง แล้วมันรีชุบเสร็จพอดีมั้ง ผมว่านะ เนี่ยเห็นไหม มันชุบรัวไปรอบหนึ่งอะพอมันชุบรัว ไปรอบหนึ่งมันเลยจบเลยอะผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่า cooldown พอดีอะ ดูทรงแล้ว น่าจะเป็นเพราะสมุดไอ้สมุดคาเคนนี่แหละ ผมว่าจบเลย เดี๋ยวลองนับไหม ลองนับเวลาที่พระชุบไหมเริ่มจากตรงนี้45วิ ชุบหนึ่งแรกตรงนี้นะมานับเวลาชุบกัน 0.45 ชุบครั้งที่1มันมีพระ2นะ ชุบครั้งที่1 0.45 นะเริ่มแล้วนะนับนะนับลูปชุบนะ0.39 0.40 ชุบครั้งที่2มาจดสถิติชุบกันเลยเอา ช่องเราคำนวณไม่ทุกอย่างคำนวณชุบด้วยเอา ตายไป1 0.37 0.37 ตาย1 0.37 0.45 กี่วิ8วิ เห็นไหม8วิ เหลืออยู่7วิ ยังชุบไม่ได้ถูกไหม มันต้องชุบไม่ได้มันจะต้องชุบได้อีกทีตอนเท่าไหร่ มาคำนวณทุกอย่าง มาเปิดเครื่องเลขก่อน 0.45 ไปเป็นโค้ดไหม คำนวณ skill ด้วยนะผมนั่งคำนวณ skill 45 ลบ 15 มันต้องชุบได้อีกทีคือ3วิอีก5วินาทีมันจะชุบได้ ถูกไหมมันต้องเดินเล่นไปอีก5วินาที ตายหมด 0.30 ถึงจะชุบได้ แล้วก็อีกทีนึงคือ 0.25 ถึงจะชุบ ได้ ครั้งที่1 1กับ2ถูกไหม ห่างกัน5วิ ชุบ1กับชุบ2ห่างกัน5วิฉะนั้นมันจะเป็น15กับ10ใช่ไหม10กับ5 5กับ0โอเค แล้วก็ไอ้นี่ตายอีกรอบนึง ไอ้พีคิงตายตอน33วิ เอาเข้าไปเอา 0.33 นั่งนับวิกันเลยทีเดียวอย่างกับ ROV ไปเป็นโค้ดดีกว่า <laughs> อ่ะ เอ้านี่ไง มันไม่ใช่15วิเห็นป่ะ จริงๆมันต้อง 0.3 มันมีวิธีลดวิของชุบอีกป่ะพีคิงฟื้นได้ตอน 0.32 ครับ 0.32 ฟื้นครับ ฟื้น1 0.45 ชุบ1ลบ15ต้องเหลือ30ถูกป่ะ32เร็วกว่าเดิม2วิ แล้วจะชุบอีกทีได้ตอน25อีก3วินาทีจะชุบได้อีกทีนึง25ชุบได้ที ไอเนี้ย32เนี่ย ฟื้น1แสดงว่าแพ้เพราะพัสมุดเว้ยจริงๆนะ32ฟื้น1จะชุบอีกทีก็คือ 0.17 ชุบอีกที แพ้เพราะว่าสมุด ไปชุบไปรี skill ชุบนี่แหละผมบอกเลยมานั่งรับชุบแล้วเนี่ย0.25 0.17 ตาย แล้วไอ้25มันชุบอีกทีหนึ่ง 0.25 ฟื้น2มันก็จะชุบได้อีกทีหนึ่งคือ 0.10 ชุบได้อีกที มันจะได้ 0.17 กับ 0.10 ถูกไหม17 กับ 10 17กับ10ชุบได้อีกแล้ว เห็นไหม ชุบได้อีกแล้วรัวๆเลยจุดเปลี่ยนคือพระสมุทร โรเจอร์ทำเต็มที่แล้วเพื่อนๆเชื่อผมโรเจอร์ทำเต็มที่แล้วมันเจอไพ่มันเจอ skill พระสมุทรครับเนี่ยตายเนี่ย ผมนั่งไล่เมื่อกี้จริงๆมันต้องรออีกนานเลยกว่าจะได้อีกตัวหนึ่งอ่ะมันชุบ2ตัวพร้อมกันเลยสังเกตดูนี่1ตัวตอน23 24 25ใช่ป่ะ32มันเพิ่งฟื้นไปทีนึงไอ้32มันเพิ่งฟื้นไอ้วอลเลสไปใช่ไหม32 25มันเพิ่งชุบพีคิง ไอ้วอลเลสมันจะฟื้นได้อีกทีนึงคือตอน17ถูกไหมวอลเลสมันจะต้องฟื้นอีกทีนึงได้17 25คือพีคิงฟื้นตัวนี้รอบหน้าจอนี้คือพีคิงฟื้น25ถูกไหม และเนี่ย21ปุ๊บไอ้วอลเลสขึ้นอีกทีนึง เห็นไหมอ่ะกลับไปดูอีกที อ่ะให้ดูอีกที32 32นี่ไง32วอลเลสขึ้นถูกปะ32ไอ้วอลเลสขึ้นล่าสุดคือวอลเลส32ขึ้น แล้ว25 25พีคิงขึ้น ไอ้เนี่ยมันชุบไป2แล้วฉะนั้น32อ่ะคือล่าสุดคือก่อนหน้านี้ ลบ15วิมันจะต้องเหลือ17วิ17วิมันถึงจะชุบได้อีกทีนึง ขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหม22ขึ้น22ขึ้น เห็นไหมฮะ ขึ้นเร็วไปกว่าเดิม5วินาที เห็นไหมครับ ขึ้นจริงเนี่ย ขึ้นจริง 0.22 วิ พอสไนขึ้น2ตัวปุ๊บเครียดแล้วตอนเนี้ย โรเจอร์เครียดแล้ว โรเจอร์ แบบทำมาดีทั้งหมดเจอ เห็นป่ะเครียดแล้วเอาไงดีวะเนี่ย2ตัว เรียบร้อยพอ2ตัวปุ๊บมันก็จะเริ่มลำบากเนี่ย แพ้เพราะพระสมุทรครับ แพ้เพราะพระสมุทร เห็นไหม เป็นไงช่องเราหาทุกเหตุผล คำนวณระยะเวลาในการฟื้นให้มานั่งวิเคราะห์การแพ้ของโรเจอร์เพราะว่าโรเจอร์ก็อยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวผมไง Sv. Ayothaya ก็วิเคราะห์หนักๆหน่อย2ปัจจัยเนี้ย2ปัจจัยหลักพระสมุทร1 2คือโรเจอร์คนเดียวพอโรเจอร์มีคนเดียวปุ๊บมันเฝ้าศพได้คนเดียวพอเฝ้าศพได้คนเดียวพอมันงอกมา2เฮลไฮด้า ซอมบี้นะเฮลไฮด้าขึ้นมา2ปุ๊บโรเจอร์บอกมีคนเดียวแยกร่างไม่ได้ไม่ใช่นารูโตะผมแค่สงสัยว่าเพราะว่ารูปเกมตลอดตั้งแต่3นาทีอ่ะตั้งแต่นาทีที่3อ่ะใช่ไหมทุบแตกทุบแตก เนี่ยตั้งแต่นาทีที่3เนี่ยประมาณ3อ่ะเลข3อ่ะ พระเหลือ2ตลอด เนี่ยเดินวนเดินวนรอ skill ชุบเดินวนรอ skill ชุบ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 ลดเลิกเลยอะไรประมาณนี้คือมันอย่างเงี้ยมันตั้งแต่นาทีที่3จนไปถึงจนจบเกมอ่ะ ก็น่าสงสัยป่ะล่ะ แล้วทำไมอยู่ดีมันกลายเป็นเฮลไฮด้าฟื้นมาเนี่ยก็เพราะว่า เนี่ยแหละ นับชุบวิเนี่ยผมมานั่งนับชุบวิ15วิลบไปเนี่ยมันได้17ชุบขึ้นจริง22พอมันขึ้นรัวๆปุ๊บเห็นป่ะ
ที่สุดแห่งการคำนวณของจริง
กลับไปดูอีกรอบหนึ่ง32 วิฟื้น1เห็นไหมมาตัวนี้ฟื้นมา1ละ แล้วก็25 วิ ฟื้น2แล้วจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะต้องขึ้นตอนจริงๆคือ17ใช่ไหม32ลบ15เหลือ17แต่มันขึ้นอีกทีเนี่ยอีก3วิเองนะ ตัวที่2ฟื้น25ตัวที่2ฟื้น25และไอ้ตัวที่3คือตัวที่1อีกรอบนึงเนี่ยฟื้นนาทีที่22ห่างกันแค่3วินาทีอ่ะมันจบไม่ทันไงโรเจอร์จบไม่ทัน3วิอ่ะมันห่างกันด้วย จริงๆมันต้องขึ้น17วิถ้ามีเวลาจาก22ไป17คือ5วินาทีผมว่าได้เลยเกมเนี้ยแต่ประเด็นเนี่ยพอ22วิขึ้นอีกรอบหนึ่ง เห็นปะขึ้นอีกรอบหนึ่งมันไม่ทันไง17วิจริงๆมันต้องขึ้น17มันขึ้น22จาก25กับ22มันขึ้น2ตัวพร้อมกันอ่ะภายใน3วินาทีอ่ะแล้วเกม2ก็เหมือนเดิมป่ะครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิม นับวิอีกไหม งอกมา2เฉยเลยวะ เฮ้ยงอก2เฉยเลย ดูดิ พีคิง เพิ่งตายฟื้นอีกแล้ววอลเลสฟื้นเดี๋ยวนะไปนับวิหน่อยก็ได้นาทีที่245นับวิพีคิงตายชุบคนแรกนาทีที่ 2.39 ชุบคนแรก ตายหมด 2.31 ชุบ2 2.31 ชุบ2ลบ15วิ ลบ15วิเนี่ยไอเนี่ยมันต้องได้ชุบได้อีกทีเนี่ย คือ 2.24 อันนี้ชุบได้อีกทีคือ 2.16 24 กับ 16 24 24 ถึงจะขึ้นถูกไหม ถ้าเราตามเราคำนวณ 2.39 เพิ่งชุบไอ้ตัวนี้ไปใช่ไหม 2.24 ถึงจะชุบได้อีกทีหนึ่งนะตัวที่3อีก2วิจะขึ้นอีกทีหนึ่ง25 ขึ้นก่อน25 ขึ้นแล้วน่าจะตัวนี้แหละ และอีกทีหนึ่งต้อง16อีกทีหนึ่งต้อง16ใช่ไหมอีกทีหนึ่งต้อง16ขึ้นเลยพร้อมกัน 2.24 กับ 2.16 ห่างกัน8วิแต่LikMyMANAพี่แกล่อเลยชุบ2ตัวติดกันเลยครับเนี่ยชุบเบิ้ล 2.24 25 ขึ้น1แล้วก็ขึ้นอีก2ตัวพร้อมกัน ถ้าเรามานับ cooldown เนี่ยมันต้องเป็น16กับ24นั่นแหละเกมพลิก เรียบร้อย แตก เจอชุบเบิ้ล ชุบอีกแล้ว โอ้โห ชุบมา full team เลยคราวนี้ ชุบรัวจัด ถ้ามองรูปเกมอะโรเจอร์ ผมบอกเลยไม่แพ้ เรื่องรูปเกมไม่แพ้ อารมณ์คล้ายๆกับแมนซิตี้เจอกับทีมตั้งรับเก่งๆ อย่างเช่นอินเตอร์มิลานไหมมูรินโญ่ที่แนวตั้งรับแล้วรอสวนนะ ก็คือแมนซิตี้โถมบุกโถมบุก แล้วก็โดนสวนโต้กลับปุ๊บ 20 วิสุดท้ายแพ้ มันประมาณเนี้ยฉะนั้นเนี่ย มันเจอ mechanic ที่คาดไม่ถึง มันเจออะไรที่แบบเป็น reset skill reset cooldown อะอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็เลย แพ้
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วยที่ Tticc และที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนเบื้องหลังทุกคนที่ให้ผมได้ทำคอนเทนต์ในทุกวันนี้ ขอบคุณครับผม